สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BAIMAI ROV Channel ครับ ก็อยู่ในขวดแก้ว อี พี สามนะครับ โอเค ก็ถ่ายแบบนี้ไปแล้วนะครับพอดีถ่ายไปตั้งนานแล้วแหละแต่อันนี้ใช้แอปที่ไม่ต้อง root นะครับ ก็แอปนี้ไม่ต้อง root ครับ ลองไปหาโหลดกันได้ เดี๋ยวทำประตูก่อนเดี๋ยวแจ้ออก เราจะไปนรกกันนะครับ นรกอันนี้ผมเสกของมานะฮะเสกของ โอเค ได้ประตูมา ก็ ผมได้วางเป็นดินตรงนี้แล้วนะฮะเลย ได้วางดินตรงนี้มาแล้วนะฮะ โอเค นะฮะ ก็ เดี๋ยวจะไปนรกกันเลย โอเค ตรงนี้ก็หนึ่ง อันนี้ของผมได้เสกมานะฮะ เสกมาเลย บอกอีกครั้งหนึ่งเสกมาเสกเอ้ย ผิดผิด <gasps> ไม่มีที่ขุดทำไง อืม โอเค แป๊บแป๊บแป๊บ นี่แล้วก็เอาดาบดาบดาบเพชรแมว นะฮะก็เดี๋ยว อย่า โอเคโอเค ลูก เอาละฮะตอนนี้ โอเคนะฮะก็เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะ ทำ อาจจะมีเสียงรบกวนนะฮะ ปุ๊บอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ นี่อ้าวหมด เดี๋ยวไปขุดมาก่อน โอเคเดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บ อืม แจ้แจ้เรามีลูกแจ้แล้วแล้วก็มีแฟนแจ้ด้วย แจ้ แจ้อันนี้ได้ขุดไงกัน หนึ่งสองอ๋ออีกตัวนึงนะเอ้ยเพชรเพชรใบไม้เจอเพชรแล้วเย่ ตัวนึงหายไปไหนไม่ใช่ลงลาวาไปแล้วไม่อ่าไม่เป็นไรนะฮะ นะว่าเจอเพชรแล้วเย่ อืมเอ้ยจะขุดหินไม่ใช่เหรอ หนึ่ง ก็เหลือแค่หินอย่างเดียวแล้วครับแล้วก็กดไปได้เลย เอาดาบไปนะฮะ ลุย อ้าวขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ อืม เดี๋ยวต้องต้องเอาของเก็บบางนึงด้วยเดี๋ยวหายนะคะเดี๋ยวหายตอนนี้ เปิดซอมบี้อยู่นะก็ ไปนรกสามารถมีพิกซอมบี้ได้นะคะ ปึ้งปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง เอ้ย ปึ้ง เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบไปแล้วแล้วเนี่ย ไปไงอ่ะ ก็อุ๊อ้าว ไม่พอ ไม่พอ ก็เอาตรงนี้ดิ อ้าวเฮ้ย ดีนะฮะอย่างนี้ของไม่หายนะฮะ นะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เมื่อกี้ไปขุดหินทำไมก็ไม่รู้มีหินอยู่แล้ว นะฮะก็ขอขุดตรงนี้ออก หนึ่ง แล้วก็ปรับโอเคนะคะก็เสร็จแล้ว เก็บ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  โอเค อ่ะโอเค ไปเลย now โอเคนะครับก็อยู่ที่นรกกันแล้วนะฮะ พี่ซอมบี้อันนี้ไม่ตีก็มาตีเรานะฮะขอปิดก่อน นะฮะเพราะว่าเราไม่ตีมันมันก็มาตีเรา งงทำไมในโทรศัพท์เป็นแบบนี้ ของแจกนะครับของแจก เดี๋ยวตอนนั้นมันก็จะมีรูให้ออกนะฮะ เดี๋ยวเราอาจจะขุดออกก่อนก็ได้นะฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ มันก็มีของนี่ไงให้ออก เราไปออกทางนู้นนี่ มันก็จะเป็น ใหญ่ๆแบบนี้ จากกู้ อยู่ข้างนอกนะฮะก็ เดี๋ยววันนี้มาแค่นี้นะก็เดี๋ยวเก็บของก่อนนะฮะ อ่ะฮะก็ อึก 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 โอเคนะวันนี้ก็ฝากกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะบายฮะ